สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าภารกิจในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับต้องบอกครับว่าตอนนี้สามารถมองข้ามช็อตได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่านัดนี้ที่จะลงสนามกันเนี่ยนะครับหลังจากที่ไทยเนี่ยเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะชนะหรือไม่ว่าจะแพ้ก็แล้วแต่คือเราเข้ารอบอยู่แล้วและที่สำคัญเราไม่ใช่ตัวตัดสินนะครับที่จะเจอใครก็ได้ในรอบถัดไปเพราะฉะนั้นแล้วครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับเราจะต้องมาดูว่าเราเจอใครแล้วมีโอกาสมากที่สุดในการเข้ารอบแปดทีมชิงแชมป์โลกอันนี้เรียกว่ามองข้ามช็อตของแท้และก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับถ้าหากว่าใครไม่ได้เชียร์ทีมชาติไทยแล้วไม่ได้มองว่าอยากจะให้ไทยไปรอบแปดทีมสุดท้ายชิงแชมป์โลกสามารถปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่านี่จะเป็นการประมาณการหรือคาดการมองข้ามช็อตแบบชนิดที่ว่าเชียร์ไทยเต็มที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับทำอย่างไรให้ทีมชาติไทยเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนี่คือข้ามไปเลยนะฮะรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยต้องลองมาดูนะครับว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสาวไทยแต่ว่าวันนี้เนี่ยมัน confirm ไปแล้วไงมันเข้ารอบอยู่แล้วและที่สำคัญมันไม่ได้มีผลด้วยว่าเราจะเจอใครเราจะสามารถเลือกได้ไหมจะเจอญี่ปุ่นหรือจะเจอเซอร์เบียมันเลือกไม่ได้ครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับอ่ะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยครับต้องบอกเลยครับว่าการลงสนามนัดนี้ถ้าหากว่าไทยเนี่ยเสมอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเราจะมีเจ็ดแต้มเท่ากันแต่ทำไมล่ะครับมันถึงจะมีเจ็ดแต้มเท่ากันนั่นหมายความว่ากรณีเดียวที่เราจะมีเจ็ดแต้มนั่นคือเรามีสองเซตกับเนเธอร์แลนด์แล้วทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีสามเซตนั่นเองนะครับเราอาจจะเพลี่ยงพล้ำแพ้ไปได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังมีเจ็ดแต้มในการจัดอันดับเนี่ยต้องมาดูนะครับไล่เรียงในเรื่องของ set ratio ผลการคำนวณผลหารของจำนวนเซตก่อนพอดูจำนวนเซตเสร็จถ้ามันยังตัดสินไม่ได้มันก็จะต้องมาหารผลของแต้มนะครับว่าแต้มจำนวนต่อเซตจำนวนต่อแต้มแล้วก็แต้มที่ได้แต้มที่เสียมันเท่าไหร่อันนี้ก็จะมาเป็นลำดับที่สองและลำดับที่สามถึงจะมาดู head to head นะครับอันนี้แจ้งกันก่อนซึ่งแน่นอนล่ะครับมันไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นนะฮะเพราะว่ามันยากเหลือเกินที่จะมาดู head ต่อ head เนี่ยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในวันนี้ก็คือเก็บคะแนน World Ranking ให้ได้แล้วไปจบที่อันดับหนึ่งครับซึ่งเราจะไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วอีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือสาย H เนี่ยนะครับคุณก็ต้องไปเลือกเอาว่าอ่ะเซอร์เบียหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยใครจบที่สองก็มาเจอกับไทย ซึ่งโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแต่ละทีมเนี่ยใครจะแย่งเจอกับทีมชาติไทย มีโอกาสเป็นแบบนั้น เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะเคยเกิดขึ้นหรือเราเพิ่งพูดถึงกันนะฮะ มันมีให้เห็นในโลกของกีฬาตลอดทุกชนิดกีฬา ซึ่งวันนี้ครับสาวไทยถ้าหากว่าเราชนะเนเธอร์แลนด์ได้นะครับ เราก็จะบวกขั้นต่ำเนี่ยสิบสองแต้ม ถ้าเราชนะนะในกรณีสามต่อสอง แต่ว่าถ้าเราชนะสามต่อหนึ่ง เราจะ สิบห้าจุดสามเจ็ด เลย และถ้าเราจะชนะสามต่อศูนย์ เราจะบวก สิบแปด แต้มนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำได้ดีที่สุดคือบวกร่วม สามสิบ แต้มอยู่แล้วนะครับ จาก สามเกมที่ผ่านมาแล้วเท่ด้วยนะ ชนะ สาม นัดรวด โอ้โห บ้าบอคอแตกโคตรโด่งดังอะแต่ผมว่าเนเธอร์แลนด์ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะเนเธอร์แลนด์เขาก็รู้นะครับว่าไม่ว่าเอ่อเขาจะแพ้หรือเขาจะชนะผลคือเขาไม่ได้เป็นสิทธิ์เลือกไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปเจอญี่ปุ่นหรืออะไร เขาจะต้องเล่นเต็มที่อยู่แล้ว เพื่อเอาชนะไทยเพื่อเก็บคะแนนของเขาเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับ ถ้าเขาชนะไทยได้เนี่ยตอนนี้เขาอยู่อันดับเก้าของโลก เขาเก็บได้ หกจุดห้าหนึ่ง คะแนน มันก็เยอะสำหรับทีมที่อันดับ top top อยู่แล้ว แล้วมันก็มีผลต่อการคัดเลือกในโปรแกรมใหญ่ๆต่อไป เพราะว่าต้องเป็น top สิบ ของโลกไงนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนเธอร์แลนด์ก็หวังว่าจะเก็บแต้มตรงนี้ให้ได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ครับเราก็มองข้ามเกมนี้ไปเลย เพราะยังไงเราเข้ารอบอยู่แล้วนะ ส่วนคู่ต่อสู้ที่จะเจอกับไทยเนี่ยจะแข่งในวันพรุ่งนี้ ญี่ปุ่นกับเซอร์เบียเขาจะตัดกันเองนะครับ ซึ่งทางเซอร์เบียเนี่ยถ้าจบที่หนึ่งนะครับ ก็จะต้องไปเจอกับอันดับสองของสายเรา ก็เราก็ยังไม่รู้ว่าทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยจะจบหนึ่งหรือสอง แต่ถ้าเราจบหนึ่งไว้ก่อนเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเราจะเห็นทันทีเลยว่าถ้าหากว่ามีกรณีที่ทางด้านญี่ปุ่นหรือเซอร์เบียไม่เต็มที่ขึ้นมาเพื่อจบในอันดับที่สองเนี่ยแหม่น่าสนใจในประเด็นนี้เหลือเกินนะว่าใครจะอยากเจอไทยมากกว่ากันนะครับ หรือมันจะมีเหตุการณ์ไหนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีอยู่ห้าแต้มเป็นรองเซอร์เบียอยู่เผลอๆเนี่ยการที่ญี่ปุ่นเนี่ยชนะยูเครนสามต่อสองเซตแบบสูสีเนี่ยอาจจะเป็นข้อที่สังเกตได้ว่าพวกเขาอาจจะจบอันดับสองหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาดูแต่ในทางกลับกัน ถ้าไทยเนี่ยเป็นอันดับสองขึ้นมา ญี่ปุ่นสามารถเร่งเครื่องแซงชนะเซอร์เบียได้หรือไม่นะครับ โอ้โห อันนี้น่าสนใจแบบสุดๆไปเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกได้ไง อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ทีมชาติไทยต้องเตรียมพร้อมทุกสิ่งอย่างนะครับ แต่ถ้าให้วิเคราะห์กันว่าเจอใครดีที่สุดเนี่ยนะครับ ผมเอาตัวเลขมายืนยันให้ดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าเราเจอทีมไหนจะมองว่าสามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปได้นะครับ ซึ่งล่าสุดมันก็มีข่าวว่าบอสโควิดเจ็บไงอันเนี้ยถือว่าเป็นข่าวร้ายของเซอร์เบียแน่นอนแหละนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่าถ้าบอสโควิดไม่อยู่ อันเนี้ยมันยังพอจะมีปัจจัยที่ส่งเสริมการเจอกันของเซอร์เบียกับไทยให้เรามีเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสในการเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ เราเจอในศึก วี เอ็น แอล มาแล้วกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ แล้วพอเราไปดูเนี่ยศักยภาพไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยสู้กันได้ไหมนะครับ ซึ่งเราสู้ได้ดีนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะลอยลำนะครับ หรือว่าค่อนข้างจะสบายในการที่จะเข้ารอบไปลุ้นในรอบ final นะครับ แต่สาวไทยก็สู้ได้อย่างโคตรมันเอาชนะไปก่อน สองต่อศูนย์ เซต แล้วจากนั้นเนี่ยเรามาแพ้ สามต่อสอง เซตก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบเราห้ามเลือดไม่ได้อย่างนั้นเราก็มีสิทธิ์ชนะญี่ปุ่นได้นะครับ แต่มองอย่างนี้ครับตัวเลขที่ญี่ปุ่นเจอกับไทยเนี่ยวาดะทำไป ยี่สิบเก้า แต้ม โยชิโนะ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ชิมามุระ สิบหก แต้ม อิชิกาวะ สิบหก แต้ม ผมมองว่ามันเป็นแต้มที่โหดร้ายมากๆในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นแล้วที่สำคัญในศึก วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยนะทำไป สองร้อย กว่าแต้มทุกคนครับ ในขณะเดียวกันทางด้านของเซอร์เบียไม่มีใครทำได้ สองร้อย นะ คือผมไปเช็คมาใน วี เอ็น แอล เนี่ยมันร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่า แต่ญี่ปุ่นเนี่ยมัน สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ในการเจอกันและที่สำคัญบอสโควิดก็ไม่มีอีก นั่นน่าจะเป็นโอกาสทองของไทยหรือไม่นะครับ ที่จะสามารถใช้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยผ่านแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้นะครับ แล้วในบ้านเราด้วยไง ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเจอญี่ปุ่นนะถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ แต่ตัวเลขมันน่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าสถิติต่างๆเนี่ยมันออกมา แต่ถ้ามามองแล้วเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยนะครับ ชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยเซอร์เบียนะครับก็จะพึ่งบอสโควิดเป็นหลักครับ ทำไป สิบเก้า แต้มในจะในการเจอยูเครนนะครับ แล้วก็มีอูเซลักเนี่ยจะเป็น สอง ตัวท็อป แต่ว่าตอนนี้ถ้าให้คิดนะครับ ไม่มีบอสโควิดก็จะมีแค่อูเซลักเพียงคนเดียวเท่านั้นและสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ผมว่าก็ยังพอฟัดพอเวียงอยู่ไม่ได้ สอง เมตรอะสาวไทยน่าจะสู้ได้นะครับ แล้วก็มีอเลสิกนะครับ อันเนี้ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหมือนกัน เราก็น่าจะสู้ได้ ผมมองว่าการเจอเซอร์เบียเนี่ยกับญี่ปุ่นมันพอๆกัน แต่ว่าหนทางในการเข้าสู่รอบถัดไปดีกว่านะครับ อันเนี้ยน่าสนใจถ้าหากว่าเซอร์เบียขาดอาวุธหลักไป แล้วเราเล่นได้อย่างการเจอสวีเดนเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าสนใจว่าเราจะสามารถเข้ารอบไปได้ แต่ถ้าเจอญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น รูปแบบของญี่ปุ่นวิธีการของญี่ปุ่นมันค่อนข้างเฉียบจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดแล้วกันนะครับว่าถ้าไทยจะเข้ารอบ แปด ทีมน่าจะเจอใคร เรียกว่ามองข้ามช็อตกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจล่ะครับสระได้ทุกวันเย็นสบายหัวจัดหนักจัดเต็มโปรโคตรคุ้มได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ